การควบคุม Apple Watch นาฬิกาของทาง Apple ใน WatchOS 10 นะครับ มีทั้งปุ่มและก็ท่าทางสัมผัสสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver แตกต่างไปสักนิดหนึ่งนะครับ
หมอคอมรีวิว
สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ จากบริการหมอคอม 1414 plus นะครับ วันนี้มีการถ่ายวิดีโอด้วยออกตัวไว้ก่อนนะครับ ว่าถ้ามุมมองไม่ตรงยังไงขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่านี่อันนี้ก็ผมจับ คือถ่ายเองนะครับผมก็ทุกครั้งก็โดยส่วนใหญ่ก็ถ่ายเอง ดังนั้นถ้านาฬิกา Apple Watch เห็นไม่ชัดเจนยังไงขออภัยด้วยนะครับ WatchOS 10 ก็จะมาในช่วงประมาณปลายเดือนกันยายนนี้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นตัวทดสอบกันก่อน เรามาเรียนรู้กันว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปใน WatchOS 10 มีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยกดปุ่ม Digital Crown เหมือนเดิมไหม
14:06
ก็เอาไว้ใช้สำหรับปลุก Apple Watch เหมือนเดิมใน WatchOS 10 แล้วกดอีกที
แอป กระเป๋าสตางค์ปุ่ม
ก็จะเข้าไปในส่วนของแอปเหมือนเดิมก็คือรวมแอปทั้งหมดเลยนะครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็นการกด Digital Crown ทีเดียว
หน้าปัดนาฬิกา 14:06
ก็จะเป็น การกลับสู่หน้าปัดนาฬิกา อันนี้คือปุ่ม Digital Crown นะครับ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานอยู่แล้วก็คงจะรู้ว่าปุ่มที่ผมแนะนำคืออยู่ตรงไหนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังเพิ่งใช้งานครั้งแรกอาจจะต้องไปศึกษาเรียนรู้การใช้งาน Apple Watch จากที่ผมเคยมีทำสื่อไว้เนาะอันนี้คือกดปุ่ม Digital Crown 1 ครั้งเนี่ยทั้งกับหน้าหลักหน้าปัดนาฬิกาเข้าไปในหน้ารวมแอปเข้าแอปไหนและจากจะกลับที่หน้าหลักก็หรือหน้าปัดนาฬิกาก็กดที่ Digital Crown กด 1 ครั้ง หรือการปลุกก็เหมือนเดิมก็จะหงายพลิกข้อมือแต่ผมไม่ได้ตั้งไว้ หรือการแตะบนหน้าปัดนาฬิกาหน้าจอ
14:07
ก็จะเป็นการเรียกเหมือนกัน แต่การกด 2 ครั้งบนปุ่ม Digital Crown ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้
Dock การตั้งค่า
Dock ครับผม
ปัดขึ้น หรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบกำหนดเอง จากนั้นแตะ2ครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
จะ เนี่ยพอเข้ามาตรงนี้แล้วเราก็ปัดซ้ายปัดขวา
อัตราการตั้งค่า อัตรากำลังเล่นอยู่
ก็จะเป็น Dock นะครับ ในส่วนตรงนี้ Dock ก็ตั้งค่าได้ 2 แบบก็คือเป็นแบบรายการล่าสุด หรือเป็นแบบรายการโปรดนะครับ ก็อยู่ในการตั้งค่าของ Dock นะครับ Dock เปลี่ยนครับ อย่างแรกเลย WatchOS 10 กดปุ่ม Digital Crown 2 ครั้งเข้า
การตั้งค่า
นี่เอาใหม่นะครับ
Line
อันนี้กด Home 1 ครั้งกด Digital Crown 1 ครั้ง
หน้าปัดนาฬิกา 14:08
หน้าปัดนาฬิกากด Digital Crown 2 ครั้ง
Dock การตั้งค่า
เข้า Dock นะครับ
ไม่มีการทำงาน
หรือในส่วนของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ปุ่ม Side Button แต่ตอนนี้ Dock มาอยู่ที่กดปุ่ม Digital Crown 2ครั้งแล้ว ดังนั้น เอ๊ะ แล้วปุ่ม Side Button ของผมเนี่ยเอาปุ่ม
Line
Digital Crown กับปุ่ม Side Button เนี่ยมาอยู่ ข้างๆนะครับ ข้างซ้ายแต่เพื่อนๆอาจจะไม่เหมือนกันเนาะโอเคปึ๊บ
14:08
คราวนี้กลับมาที่หน้าปัดนาฬิกาครับ การกดปุ่ม Side Button ที่ปุ่มยาวๆด้านอยู่ติดกับปุ่ม Digital Crown เป็นอะไรครับ กดดูปึ๊บ
ศูนย์ควบคุม
เป็น
iPhone เชื่อมต่ออยู่
ศูนย์ควบคุมครับ
ปิดเสียงเปิด การช่วยการเข้าถึงข้อมูล
เนี่ยครับ
cellular ปุ่มสวิตช์ปิด
เราก็ปัดขวาเลือกเปิดปิดข้อมูล cellular
แตะสองครั้งเพื่อ Wi-Fi ปุ่มสวิตช์เปิดส่งสัญญาณหา
Wi-Fi นี่ส่งสัญญาณหา iPhone หน่อย
iPhone ปุ่มสวิตช์ปิดเปิด
นี่นะ iPhone อยู่ข้างๆขวามือ กดอีกที
เปิด
ส่งสัญญาณหา iPhone นี่อยู่ข้างๆนี่เครื่องอยู่ตรงนี้ นะครับ การกดปุ่ม ในส่วนของ Side Button อีกทีหนึ่ง ก็จะกลับมาที่หน้าหลักนะครับ
14:09
กด1ครั้งก็จะเข้าไป ยังในส่วนของตัวนี้ Control Center
ศูนย์ควบคุม
หรือ Control Center
iPhone เชื่อมต่ออยู่
และ
ปิดเสียง เปิด
การกดปุ่ม
14:09
ผมกลับมาหน้าหลักนะครับ การกดปุ่ม Side Button ค้างไว้ 1 2เขาจะสั่น
ยกเลิกปุ่ม
เขาก็จะเข้าสู่เมนูอะไรบ้างครับ
ปุ่มเปิด เครื่องหมายทับปิดปุ่ม
ยกเลิกแล้วก็ปุ่มเปิดเครื่องหมายปิดทับปิดเครื่อง
เข็มทิศติดตามการเดินปุ่ม
เห็นอันนี้ก็จะเหมือนกับใน WatchOS 9 โทรฉุกเฉินโอเค
แตะสองครั้งเพื่อใช้งาน โทรฉุกเฉินปุ่ม แตะสองครั้งเพื่อใช้งาน
การกดค้างก็หมายความว่าอย่างนี้สำหรับใน WatchOS 10 นะครับ ขออภัยเริ่มสับสนกับ iOS
14:09
เอาแบบเบื้องต้นกันก่อน เพราะตอนนี้ยังเป็นเบต้ากันอยู่ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นตัวจริงก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่เพื่อนๆที่ใช้งาน VoiceOver อยู่นะครับ ใน Apple Watch และอัปเดตเป็น WatchOS 10 ในปลายเดือนกันยายนนี้ สิ่งที่จะเปลี่ยนเลยคือของเดิม
14:10
การปัดซ้าย ปัดขวา ไม่เปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาให้แล้วครับ คุณมีหน้าปัดนาฬิกา 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว ปกติเรา 2 นิ้วปัดซ้าย 2 นิ้วปัดขวา ไม่มีนะครับ ไม่มี 2 นิ้วปัดซ้าย 2 นิ้วปัดขวา ดังตุกตุก เปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาไม่ได้ แล้วถ้าอยากจะเปลี่ยนทำยังไงครับ เราแตะตรงกลางหน้าจอครับ
สภาพอากาศขณะนี้มีอุณหภูมิ 32 องศาและเมฆเป็นส่วนมาก 3เปิดใช้งานการอ่านอัตโนมัติ
ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้ว 1 นิ้วปัดขึ้น มีเปิดใช้งานการอ่านอัตโนมัติปัดขึ้น
กำหนดหน้าปัดนาฬิกาเอง
กำหนดหน้าปัดนาฬิกาเองปัดขึ้น
แสดงวิดเจ็ต
แสดงวิดเจ็ตปัดขึ้น
ศูนย์การแจ้งเตือน
อันนี้ของใหม่ของใหม่
แสดงวิดเจ็ต
แสดงวิดเจ็ตนี้ของใหม่
ศูนย์การแจ้งเตือน
ปัดขึ้น ศูนย์การแจ้งเตือนปัดขึ้น
ศูนย์ควบคุม
ศูนย์ควบคุมปัดขึ้น
เปิดใช้งานค่าเริ่มต้น
เท่ากับของใหม่ก็จะมีแสดงวิดเจ็ตเพิ่มเข้ามาอีกครับ ใน WatchOS 10 มีวิดเจ็ตครับผม ถ้าเราต้องการเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกา 2 นิ้วซ้าย 2 นิ้วขวาไม่ได้แล้วนะครับ
เปิดใช้งานการอ่านอัตโนมัติ
เราจะต้องปัดไปหา
กำหนดหน้าปัดนาฬิกาเอง
กำหนดหน้าปัดนาฬิกาเองแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
โมดูล่ากำหนดเอง 6 กลไกหน้าปัดวันที่ของวันนี้
อันนี้อยู่ modular ใช่ไหมครับ ให้เราปัดซ้าย
วันที่ของวันนี้ มิคากี้เมาส์กำหนดเอง
ด้วย 1 นิ้วหรือปัดขวา
3 กลไกหน้าโมดูล่า
เนี่ยครับ
กำมิคากี้เมาส์กับโมดูล่า
เนี่ย ใช้ 1 นิ้วปัดซ้ายหรือปัดขวานะครับ
กำหนดเอง 6 กลไกมิคากี้เมาส์โมดูล่ากำหนดเอง 6 กลไกหน้าปัด
อย่างเช่นผมอยากจะเปลี่ยนเป็นมิกกี้เมาส์
วันที่ของวันนี้ วันมิคากี้เมาส์กำหนดเอง 3 กลไกหน้าปัดแบตเตอรี่
ผมก็ปัดซ้ายมาที่มิกกี้เมาส์แล้ว 1 แล้วกด home เลยกด home ปุ๊บ
วงแหวน อัตราการ มิคากี้เมาส์3กลไกหน้าปัดแบตเตอรี่
แล้วกด home อีกทีหนึ่ง
วงแหวนแอป กระเป๋าสตางค์ปุ่ม
ตอนนี้เป็นมิกกี้เมาส์เลย
การตั้งค่า ปุ่ม หน้าปัดนาฬิกา 14:12
ก็จะเปลี่ยนหน้าปัดเป็นมิกกี้เมาส์นะครับ ซึ่งอาจจะของเดิมเนี่ย2นิ้วปัดซ้าย 2 นิ้วปัดขวา ก็เปลี่ยนหน้าปัดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ 2 นิ้วปัดซ้าย 2 นิ้วปัดขวา ไม่เปลี่ยนครับ ก็เผื่อเผลอบางคนชอบไปเปลี่ยนโดยไม่ตั้งใจ ตอนนี้จะเปลี่ยนก็ 1 นิ้วปัดขึ้นหรือ 1 นิ้วปัดลง1 นิ้วปัดลง
ศูนย์ควบคุม
ศูนย์ควบคุมปัดลง
ศูนย์การแจ้งเตือนแสดงวิดเจ็ต
ศูนย์ปัดลง ปัดลง
กำหนดหน้าปัดนาฬิกาเอง
จนเจอกำหนดหน้าปัดนาฬิกาเองแล้ว 1 นิ้วแตะ 2 ครั้ง
มิคากี้เมาส์กำหนดเอง 3 กลไกหน้าปัดแบตเตอรี่ไนกี้บาร์นส์กำหนดเอง
แล้วก็เปลี่ยนโดยการใช้ 1 นิ้วปัดซ้าย หรือ 1 นิ้วปัดขวา
มิคากี้เมาส์โมดูล่า
ผมกลับไปที่ modular แล้ว
กำหนดเอง 6 กลไกหน้าปัด
กดปุ่ม Digital Crown
วันที่ของวันนี้ วันที่ของ
Home ออกมา
โมดูล่า 6 กลไกหน้าปัดทำสมาธิ
เนี่ยครับ
ปัดขึ้นสภาพอากาศ ขณะนี้มีอุณหภูมิ 32 องศา
แล้วคราวนี้ตอนนี้ก็จะผมเรียกใหม่ปุ๊บ ก็จะกลายเป็น modular นะครับ
14:12 นาที
อันนี้คือวิธีการเปลี่ยนกลไกหน้าปัดใน WatchOS 10 โอเค อันนี้เรามาสรุปรวมให้ฟังแบบ อะไรที่เราจะรู้สึกว่ามีการเปลี่ยนไป คราวนี้ 2 นิ้วปัดลงลองดูครับ ปลุกขึ้นมาก่อน 2 นิ้วปัดลง
14:13 นาที ศูนย์การแจ้งเตือน
ก็ยังเข้าศูนย์การแจ้งเตือนเหมือนเดิม
ไลน์ TSCB 2544 ข่าวจากสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศ
อันนี้ข่าวจากสหกรณ์นะครับ ขออภัย
14:13 นาที
ที่2 นิ้วปัดลงก็จะเป็นในส่วนของศูนย์การแจ้งเตือนเหมือนเดิม 2 นิ้วปัดขึ้น
วิดเจ็ตวันศุกร์ที่ 1 กันยายน
อ้าว เป็นวิดเจ็ตครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 1 กันยายนนะครับแหมช่วงบ่ายทุกวันทำสื่อเสียงก็ยังเพี้ยนเลย แหม อีกประมาณ 3-4 วันผมจะเป็นเนี่ยเสียงบี้อย่างเงี้ย มาครบ 1 เดือนแล้ว สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ วิดเจ็ตก็จะเป็นของใหม่เนี่ย2 นิ้วปัดขึ้น
14:13 นาที
2 นิ้วปัดขึ้นสิ
วิดเจ็ต
นี่วิดเจ็ต
วันศุกร์ที่ 1 กันยายน 14:13 นาทีวันศุกร์ที่ 1 กันยายน 4 เครื่องหมายทับ8ชั่วโมงเคลื่อนไหว
ผม
26% ออกกำลังกาย
นี่
45% ยืน 50% 9 เครื่องหมายทับ20นาทีสภาพอากาศหน้าปัดนาฬิกา
โอเค เรื่อง widget เนี่ยผมยังไม่ได้ศึกษาเยอะมากนักต้องขออภัย แต่ว่า 2 นิ้วปัดขึ้นของเดิมเป็นศูนย์ควบคุมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็น <laughs> Widget ครับผม ก็มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ใน WatchOS 10 เรื่องของท่าทางนิ้วสัมผัสเท่าที่เจอมาก็ ยังใช้แบบเดิมได้ไหมอย่างเช่น
14นาฬิกาศูนย์ควบคุม
ศูนย์ควบคุมเนี่ยเรา1นิ้วปัดขึ้น
เปิดใช้งานค่าเริ่มต้น
ในหน้าปัดนาฬิกา
ศูนย์ควบคุม
มีศูนย์ควบคุม
ศูนย์การแจ้งเตือน
ศูนย์การแจ้งเตือนศูนย์การแจ้งเตือนในหนึ่งในหน้าปัดนาฬิกาเนี่ย
ศูนย์ควบคุม ศูนย์การแจ้งเตือน
เราก็เคาะไปได้อย่างเช่นผมอยากเข้าศูนย์การแจ้งเตือนหรือ
ศูนย์ควบคุม
1นิ้วปัดขึ้นเจอศูนย์ควบคุมแล้วก็1นิ้วแตะ2ครั้งได้เหมือนเดิม
ศูนย์ควบคุม
เนี่ย
iPhone ข้อมูล cellular ปุ่มสวิตช์ปิด
ปิดข้อมูล cellular
แตะส่ง Wi-Fi ปุ่มสวิตช์เปิด
เปิดได้
ส่งสัญญาณหา
เนี่ยส่งสัญญาณหา iPhone ก็สามารถที่จะใช้งานศูนย์ควบคุมได้ถึง
iPhone เปิด
ตอนนี้เหลือ2แบบเนาะ2แบบก็คือ อยู่ในหน้าปัดนาฬิกาแล้ว1นิ้วปัดขึ้นปัดลงหาศูนย์ควบคุมให้เจอแล้ว1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปหรือกดปุ่ม side button ด้านข้างได้เลยนะครับ นี่ก็เป็น ท่าทางสัมผัสที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยแต่ว่า ถ้า เปิดปิด VoiceOver เนี่ย
14:15 นาที
ยัง ถ้าใครตั้งไว้อยู่แล้ว ในแอป Watch นะครับหรือในการตั้งค่าของ Apple Watch เนี่ยและในการช่วยกันเข้าถึงและปุ่มลัดการช่วยกันเข้าถึงเลือกเป็น VoiceOver อย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวผมกดปุ่ม Digital Crown 3 ครั้ง เนี่ยนะครับปลุกก่อนแล้วกด
14:15 นาที
Digital Crown 3 ครั้งตึกตึกตึก
Voice over ปิด
VoiceOver ก็ปิดนะครับผม อันนี้ต้องไปตั้งนะต้องไปตั้งไปที่การตั้งค่าของ Watch แล้วก็ไปที่ การช่วยกันเข้าถึงแล้วไปที่ ปุ่มลัดการช่วยกันเข้าถึงเลือกเป็น VoiceOver ในแอป Watch นะครับหรือการตั้งค่าบนนาฬิกาเนี่ยตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจเราก็จะใช้วิธีจะปลุก VoiceOver ขึ้นมาใหม่ก็กด Digital Crown 1 ครั้งก่อนแล้วกดอีก3ครั้งตึกตึกตึก อย่างเงี้ยมันไม่ต่อเนื่องอ่ะตึกแล้วตึกตึกมันไม่3ครั้งต่อเนื่องอย่างเงี้ยเราก็ต้องตึกตึกตึก มันจะ ถ้าตึ ก
Voice over เปิดอยู่
ถ้าตึกตึกตึกต่อเนื่องเนี่ย
14:16 นาที
จะเปิดและปิดได้คือจังหวะที่ผมตึกตึกตึกอย่างนั้นมัน3ครั้งก็จริงแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องมันต้องต่อเนื่องเป็นจังหวะที่ เป็นจังหวะเดียวกันนะครับส่วนการกดปุ่ม Digital Crown ค้างไว้
14:16 นาที
ดูซิ สวัสดีครับผมชื่ออะไร
สวัสดีตอนบ่าย
อ้าวเหรอ ฝนจะตกไหมเย็นนี้
ดูเหมือนว่าจะไม่มีฝนตก
โอ้โหเมื่อวานก็บอกเงี้ยครับไม่มีฝนตกดีถึงบ้านทันครับโอ้โหช่วงนี้ ไต้ฝุ่นเข้าทางเหนือของเมืองไทยเนาะสูงกว่าทางเหนือทางประเทศต่างประเทศแต่ว่าก็มีผลกระทบกับบ้านเราก็
ดูเหมือนว่าจะไม่มีฝนตก
ระมัดระวังไว้ด้วยเนาะก็ ใช้สำหรับคุยกับ Siri ได้นะครับกดปุ่มตรงนี้ค้างไว้แต่ก็ต้องมีการ มีอินเทอร์เน็ตเนาะสำหรับ Siri นี่ก็ บางอย่าง
14:17 นาที
เราก็ค้นพบว่า เหมือนเดิมแต่บางอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ปุ่ม Side Button เปลี่ยนเป็นศูนย์ควบคุม กดปุ่ม Digital Crown 2 ครั้ง จากแอปล่าสุดกลายเป็น Dock Dock นี่ นะครับผม แล้วก็ 2 นิ้วปัดซ้ายปัดขวาไม่ให้เราใช้งานบน การเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาได้แล้วก็สงสัยมีข้อมูลแจ้งว่าบางทีเผลอไปเปลี่ยนหน้าปัดนาฬิกาโดยไม่รู้ตัวกันเยอะนะครับผม หรือเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะ
14 สภาพอากาศขณะนี้มีอุณหภูมิ
แตะที่
32 องศา
ข
และเมฆเป็นส่วนมาก 33 องศา
อบด้านบน แล้วลูบลง
10 สภาพอากาศ 10 สภาพอากาศ
ปึ๊บได้ไหม
10 สภาพอากาศขณะนี้
อันนี้ผมใส่เคสไว้นะมันเลยสงสัยจะไม่ได้เลยเนี่ยได้
สภาพอากาศขณะนี้ ศูนย์การแจ้งเตือน
อ๋อได้ครับ
Line TSCB 2544 14 นาฬิกา 18นาที 14นาฬิกา 10 14 นาฬิกา18นาที
คือแตะที่ คล้ายๆบน iPhone คือแตะที่ขอบแล้วลากลงมา step หนึ่งพอสั่นยกขึ้นเป็นศูนย์การแจ้งเตือน ถ้าแตะจากด้านล่างขอบนาฬิกาด้านล่างแล้วลูบขึ้นไป
สภาพอากาศขณะสภาพอากาศ
ลองดู ไม่ขึ้นไม่ติด
สภาพอากาศ ขณะ
เนี่ย
สภาพอากาศขณะนี้มีอุณหภูมิ
ผมใส่เคสมันเลยไม่ได้อ่ะเพื่อนๆ
สภาพอากาศ
อ้าว
ขณะนี้มีอุณหภูมิ
น่ะ
32 องศา
มาเมื่อกี้มันสั่นนะเพื่อนๆเมื่อกี้มันสั่น
และเมฆเป็นส่วนมาก 33 องศา สภาพอากาศ ขณะนี้มีอุณหภูมิ 3ลิตรปุ่ม
ปึ๊บ นี่ปึ๊บ
ลิตรปุ่ม กำลังดูอยู่ในตอนนี้
คืออะไรอ่ะ
ลิตรปุ่ม กำลังดู 33 องศา
นี่ผม
กำลังลิตรปุ่ม
รีดปุ่มอันนี้ผมยังไม่รู้อ่ะรีดปุ่มอ่ะรีด
ลิตร กรุงเทพมหานคร ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบัน 33 องศา
อัน
หน้าปัดนาฬิกา 14นาฬิกา19
นี้น่าจะเป็น
นาที
การเรียก widget ขึ้นมาแน่เลยแล้วมี read ปุ่มอันนี้ของใหม่ยังไม่ได้ลองเล่นคือลองสดๆตรงนี้นะครับคือแตะขอบด้านล่างแล้วลูบขึ้นมาพอสั่นแล้วยกเนี่ยปึ๊บเนี่ย อันนี้ขึ้นอะไรมา
ปฏิทิน 14นาฬิกา19นาทีวันศุกร์ที่
อ้าว
1 วันศุกร์ที่ 1 กันยายน
อ๋อเปิดเป็น widget จากขอบด้านล่าง ลูบขึ้นมากลางหน้าจอแล้วสั่นแล้วยกขึ้นเป็น widget ก็คล้ายกันเนาะแล้วแตะจากขอบด้านบนด้วยนิ้วเดียวเนี่ยลงมาพอสั่นปุ๊บยกขึ้นก็เป็นกับศูนย์การแจ้งเตือน มันก็มีอะไรที่ ปรับปรุงเล็กๆน้อยๆก็ลองนำไปใช้งานกันดูนะครับวันนี้ภาพตรงไม่ตรงยังไงขออภัยด้วยนะครับนี่ก็เป็น สิ่งใหม่ๆที่พบมาจากในส่วนของ ผมสีโชคนะครับบริการหมอคอมนะครับ1414 plus นะครับ ก็ดูแลรักษาสุขภาพทั้งอุปกรณ์ทั้ง ในส่วนของกระเป๋าตังค์เพราะว่า Apple Watch Series 9เขาจะใช้ชื่อ Series 9ไหม iPhone 15 กำลังจะมาแล้ว หลายคนตอนนี้เตรียมเก็บซื้อบางคนซื้อแล้วด้วยไปซื้อ 14 13 เพราะว่าเห็นหลายค่ายลดราคากันเยอะเนาะ ก็ตัดสินใจดูดีๆครับวันนี้ก็นำความรู้มาฝากกันถ้า WatchOS 10 ตัวเต็มออกมาเมื่อไหร่ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้คุณก็จะได้ประสบการณ์ใหม่ๆทั้งเสียง VoiceOver เสียง Siri ท่าทางสัมผัสใหม่ๆ การควบคุม ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมใน WatchOS 987 ก็ มันก็วันแรกผมมาผมก็งงนะ
14 นาฬิกา20 นาที
เนี่ยกดปุ่ม Side Button
ศูนย์ควบคุม
ปกติเข้า Dock
iPhone เชื่อมต่ออยู่
นี่เข้าศูนย์ควบคุม
ปิดเสียงเปิด การช่วยการเข้าถึง
ผมก็งงไปเลย ผมก็งงไปนิดนึงเหมือนกันแล้ว2นิ้วปัดขึ้นผมจะเข้าศูนย์ควบคุมกลายเป็น
14
widget แต่ว่าเราก็คงปรับตัวได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ชีวิตเราต้องมีการเดินไปข้างหน้ากับผมสีโชคบริการหมอคอม1414 พลัสครับสวัสดีครับผม